นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงเปิดนโยบายการศึกษาไทยก้าวหน้าซึ่งเป็นชุดนโยบายที่ห้าจากทั้งหมดเก้าชุดนโยบายเพื่อขับเคลื่อนภารกิจของพรรคสร้างประเทศที่เท่าเทียมก้าวทันโลกประชาชนเป็นเจ้าของ สำหรับชุดนโยบายการศึกษาไทยก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลแบ่งเป็นหกด้านมีทั้งหมดยี่สิบนโยบายเช่นการศึกษาที่ฟรีจริงประกอบด้วย หนึ่ง เรียนฟรีอาหารฟรีมีรถรับส่ง สอง ทุกโรงเรียนมีงบพอ สาม โรงเรียนโปร่งใสปราศจากทุจริตการศึกษาที่ปลอดภัยไร้อำนาจ สี่ ส้วมสะอาดอาคารสถานที่ปลอดภัยซึมเศร้ามีที่ปรึกษา ห้า กฎโรงเรียนต้องไม่ขัดหลักสิทธิมนุษยชน หก ครูละเมิดสิทธิพักใบประกอบทันที เจ็ด ยกเลิกตั้งแถวใช้เวลาอัปเดตเหตุการณ์บ้านเมืองการศึกษาที่มีคุณภาพสร้างคนให้ทันโลก แปด ออกแบบหลักสูตรใหม่ในทักษะที่ใช้ได้จริง เก้า ชั่วโมงเรียนดีมีคุณภาพลดคาบเรียนการบ้านการสอบ สิบ โรงเรียนสองภาษานักเรียนพูดภาษาอังกฤษได้ สิบเอ็ด เปิดข้อสอบ ที แคส ย้อนหลังทั้งหมดพร้อมเฉลยทันที การศึกษาที่คืนครูในห้องเรียนคืนคุณค่าให้วิชาชีพครู สิบสอง คืนครูให้นักเรียนเลิกนอนเวรลดงานเอกสารยกเลิกพิธีรีตองในการประเมินรับแขก สิบสาม นักเรียนประเมินครูครูประเมินผอ สิบสี่ งบอบรมให้ครูโรงเรียนตัดสินใจเองว่าจะเรียนรู้อะไรการศึกษาที่ไม่จำกัดอยู่ที่โรงเรียนส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตประกอบด้วย สิบห้า คูปองเปิดโลกสูงสุด สองพัน บาทต่อปีสำหรับเรียนรู้นอกห้องเรียน สิบหก เรียนฟรีอาชีวะถึงปวส จบแล้วมีงานทำ สิบเจ็ด แพลตฟอร์มเรียนรู้ตลอดชีวิตเรียนฟรีไม่จำกัดรับรองคุณวุฒิพร้อมระบบจัดหางานการศึกษาที่ใกล้ชิดผู้เรียนนักเรียนครูผู้ปกครองมีส่วนร่วมประกอบด้วย สิบแปด กระจายอำนาจให้โรงเรียนเติบโตได้ภายใต้ท้องถิ่น สิบเก้า บอร์ดโรงเรียนต้องมีตัวแทนนักเรียน ยี่สิบ สภาเยาวชนมาจากการเลือกตั้งเสนอกฎหมายไปที่สภาได้